สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้ป้าเต้พามาอ่านดวงตัวอย่างอีกแล้วนะคะ รายการนี้เขาเรียกว่าเป็นรายการตามใจ FC ค่ะ ท่านผู้นี้เป็นเพศหญิงเกิดวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม พศ 2538 เวลาที่เกิด 6:38 นาทีนะคะ เรามาตามดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อไปผูกดวงวางดวงในไมโหราแล้วนะคะ จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวหลายดวงมากุมอยู่ที่ลัคนา มีดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเกตนะคะ มากุมลัคนาอยู่ ส่วนในเรือนอื่นๆนะคะ ในเรือนอริก็มีเพียงดาวดวงเดียวที่ตกอยู่ในเรือนนี้ก็คือดาวมฤตยู เรือนมรณะไม่มีดาวไปอยู่ ส่วนเรือนวินาศก็ไม่มีนะคะ ไปดูคุณภาพดาวในนวางกันนะคะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่ง มหาอุดนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งนิจ ส่วนดาวพุธได้ตำแหน่งประ ดาวจันทร์ได้ตำแหน่ง ตรงนี้เรียกว่าตำแหน่งนิจนะคะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวราหูได้ตำแหน่งอุดนะคะ ดาวอังคารถือว่าเป็นสิงเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ไม่ถือว่ามีคุณภาพไม่มีตำแหน่งอะไร แต่ดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตำราอาจารย์บอกว่าการที่ตนุรักษ์ไปอยู่เรือนไหนจะรักเป็นห่วงที่เรือนนั้น ดังนั้นเมื่อมีดาวตนุรักษ์ไปอยู่ที่เรือนของตัวเองก็แปลว่าเป็นคนที่รักเป็นห่วงตัวเองนั่นเองนะคะ ค่อนข้างจะเรียกว่าตามใจตัวเอง เอาใจตัวเอง การที่ดาวอาทิตย์อยู่คู่กับดาวพุธนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีสติปัญญามีความรู้ เป็นคนมีความไหวพริบดี เพราะว่าดาวพุธตัวนี้ถือว่าเป็นดาวแห่งการไหวพริบนะคะ เป็นดาวที่ชอบหาประสบการณ์ชอบทดลอง เมื่อดาวศุกร์มากุมลัคนาก็ถือได้ว่าดาวศุกร์ดวงนี้ให้ผลในเรื่องของความมีเสน่ห์ความสวยนะคะ เมื่อดาวศุกร์มากุมลัคนาส่งผลให้ถึงเจ้าเรือนลัคนา 100% ต้องออกคำทำนายว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนขี้ใจน้อยน้อยใจง่าย ค่อนข้างจะตามใจตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ ก็ถือได้ว่าเอาใจยากเหมือนกันนะคะ คนที่ดาวศุกร์กุมรักในนวางได้ตำแหน่งประอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ ก็ ถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็เรียกได้ว่าต้อง ตามอกตามใจเขามากสักหน่อยนะคะ เพราะว่าถือว่าเลี้ยงลูกนี่ตามใจมาตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากพอสมควร ไปดูการเงินของเขานะคะ เจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธ ดาวพุธในนวางได้ตำแหน่งประไปกุมลัคนา มีดาวอังคารมาอยู่ เบื้องต้นต้องทำนายไว้ก่อนว่าฐานะการเงินนี่ ถ้าเป็นของตัวเขาเองนะคะ เพราะว่าบางคนในเรือนการเงินในไม่มีดาวอะไรบ่งบอกว่าฐานะดี แต่ว่าไปดูที่พันธุจะ ทราบได้ว่าพ่อแม่รวย ลูกอาจจะไม่รวย แต่ว่าพ่อแม่รวยก็มีนะคะ เราต้องอย่าลืมไปดูที่พันธุของเขาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูที่เจ้าเรือนกระดุมพระของเขานะคะ เมื่อมีดาวพุธไปกุมลัคนาก็แปลว่าเงินรักตัวเขานั่นเองนะคะ เป็นคนที่หาเงินหาทองมาได้ง่าย หาเงินหาทองมาได้คล่อง มีดาวมาลอยอยู่ก็คือดาวอังคารนะคะ เมื่อมีดาวอังคารมาลอยอยู่ในเรือนการเงินอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นคนใช้เงินเก่งนะคะ เป็นคนที่มีโอกาสจะ ใช้เงินได้ง่าย มีดาวมหาจักรมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็แปลว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ใช่ไหมคะ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ก็แปลว่ากว่าจะได้เงินทองมานี่ก็เรียกว่าเป็นของที่หายากอยู่เหมือนกัน ดังนั้น เมื่อมีเงินมีทองมาแล้วเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างสิ้นเปลือง เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยแปลว่าใช้เงินเก่ง หรือว่ามีทางออกมีรูรั่วเยอะนั่นเองนะคะ เมื่อดาวอังคารมาอยู่ในเรือนนี้ก็จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินดาวอังคารมาจากคำว่าสุภามาจากพันธุ ก็แปลว่า พ่อแม่ พี่น้องหรือผู้ใหญ่ในบ้านมีโอกาสที่จะให้เงินเจ้าชะตามาอย่างง่ายๆ แล้วเจ้าชะตาก็จะใช้หมดไปอย่างง่ายๆเช่นกันนะคะ ไปดูเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ลืมบอกถ้าจะถามว่าดวงนี้ร่ำรวยไหมป้าเต้บอกว่ามีพอมีพอใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ถึงกับว่าร่ำรวยอะไรนะคะ ก็คือมีเงินใช้อย่างสบายมือ แต่ว่าไม่ได้ทำมาหาได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้เราไปดูที่สหัชชะ เจ้าเรือนสหัชชะคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปกุมลัคนาก็แปลว่าเพื่อนมักจะไปมาหาสู่เจ้าชะตาอยู่ตลอด ส่วนใหญ่เพื่อนก็ออกแนวมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าชะตา เพื่อนถือว่ามีคุณภาพไหมต้องบอกเลยว่าเพื่อนจะถือว่าไม่ค่อยมีคุณภาพสู้เจ้าชะตาไม่ได้ ก็แปลว่าเจ้าชะตาต้องแบกรับเพื่อนอยู่นั่นเองนะคะ เมื่อมีดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ที่สหัชชะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนคู่มาอยู่แบบนี้ก็แปลว่ากับ คู่ครองกับคนรักมีโอกาสที่จะคบหาสมาคมแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนสนิทสนมกันไปก็กลายเป็นคนรัก พอกลายเป็นคนรักแล้วก็จะไปมาหาสู่เจ้าชะตาอยู่ตลอดเพื่อน หรือแฟนนะคะ แฟนเป็นคนแบบไหนเราต้องดูตามลักษณะของดาวราหู ดาวราหูตรงตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งราชาโชค ในนวางเป็นอุดถือได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีวาสนาดี มีโอกาสได้คู่ที่เป็นคนที่มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ออกแนวลักษณะ เป็นคนที่เป็นนักการเมือง เป็นนักเลง เป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่คำว่านักเลงนี่คือนักเลงประเภทใจนะคะ ไม่ได้ว่า อุปนิสัยออกไปในทางเกเรนะคะ ก็ออกแนวตำรวจ ออกแนวทหาร ออกแนวคนที่อยู่ในเครื่องแบบนั้นเป็นต้นนะคะ ก็แสดงว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้แฟนที่มาอุปถัมภ์ค้ำชู กันดีนั่นเอง แต่ดาวเสาร์ไปเล็งลัคนาอยู่นะคะ ต้องบอกว่าดาวเสาร์เมื่อเล็งลัคนาตามโบราณจารย์ท่านบอกมาก็ถือว่าเป็นพินทุบาทในดวง เจ้าชะตาเป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะ จึงไม่ถือว่าเป็นคนวันเสาร์ดังนั้นคำว่าพินทุบาทก็เลยน้อยลงไปด้วยนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่นี้ก็จะมีส่วนทำให้เกิดความขัดข้องหมองใจ มีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องคู่ มีคู่แล้วมีโอกาสที่จะ ปะทะคารมกันได้ง่ายๆ คนอื่นทำร้อยแปดพันประการเจ้าชะตาก็ยังรู้สึกว่าไม่เกิดอะไรนะคะ แต่พอคู่ทำจะรู้สึกว่าอึดอัดจะรู้สึกว่าหงุดหงิดใส่หรือรำคาญใจให้นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคู่ มีโอกาสจะมีคู่ที่สูงวัยกว่า เพราะว่าดาวเสาร์ไปลอยอยู่ในเรือนนี้นั่นเองนะคะ คู่อาจจะเป็นคนที่อายุมากอายุสูงวัยกว่าก็เลยไม่ค่อยถูกใจเจ้าชะตา หรือมีโอกาสที่คู่จะเป็นคนที่ดุเป็นคนที่เจ้าชะตาเกรงใจนะคะ ก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีต่อกันเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสสูงที่จะเกิดการเลิกล้างอยู่ในดวงชะตาได้ ไปดูที่พันธุนะคะ มีดาวพฤหัส มาอยู่ที่เรือนพันธุ ดาวพฤหัสตรงตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเดียวทั้งในราศีจักรและในนวางจักรต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งโคตมนวางหรือวรโคตนวาง หรือเป็นเรียกว่าเปรียบไปก็เหมือนตำแหน่งอุดนั่นเองนะคะ มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาดวงนี้จะได้ ญาติพี่น้องได้คุณพ่อคุณแม่ที่มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็เลยส่งเสริมเจ้าชะตาในเรื่องของการศึกษาการเล่าเรียน หรือมีเงินมีทองให้ใช้อยู่ตลอดนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะนะคะ ปุตตะก็แปลว่าเครดิต เมื่อมีลูกแล้วเจ้าชะตาก็จะผูกพันกับลูกมีความสัมพันธ์กับลูกในทางที่ดีไหม ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันในทางที่ดีหรือมีญาติคอยช่วยเหลือเลี้ยงดูให้นั่นเองนะคะ ไปดูที่ปุตตะ ปุตตะเป็นดาวพฤหัส ปุตตะแปลว่าเรื่องเรียนก็ได้นะคะ แปลว่าเรื่องของชื่อเสียง แปลว่าเรื่องของลูก ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสมีเครดิต มีชื่อเสียง ในเรื่องของ การเรียนนะคะ เมื่อเรียนหนังสืออยู่ก็ถือว่าเรียนได้ดีนะคะ หรือพอโตขึ้นมาทำงานแล้วเจ้าชะตาก็จะมีโอกาสเป็นคนที่มีชื่อเสียงในถิ่นที่ตัวเองได้อาศัยอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ค่อยจะเสียเครดิตเสีย ในเรื่องของชื่อเสียงง่ายนักนะคะ ไปดูที่อริ อริก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปัตตานี ดาวเสาร์ในนวางได้ตำแหน่ง เป็นนิจนะคะ ดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตร แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรม เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกโดยเฉพาะ ตรงหัวเข่านะคะ เพราะว่าเสาร์นี่ก็คือเรื่องของปัญหา ปัญหาไปอยู่คู่ ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาหรือกับคู่นั้นมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยทัศนคติไม่ตรงกันทำให้ผิดใจกันทะเลาะกันบ่อย แล้วก็เกิดการเป็นความเครียดเก็บไว้นานๆสะสมก็กลายเป็นทะเลาะกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูที่มรณะนะคะ มรณะแปลว่าเจ็บป่วย แปลว่าสูญเสีย แปลว่าเสียหาย แปลว่าทางไกล หรือมรดก เมื่อดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสก็มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้ทรัพย์ได้มรดกมาจากบ้านเรือน มาจากญาติพี่น้อง มาจากพ่อแม่นั่นเองนะคะ เมื่อมรณะถ้าแปลว่าไกลก็แปลว่ามีโอกาสได้ไกลจากที่บ้าน เพราะว่าเรื่องของการเรียนด้วยเช่นกัน สุภาแปลว่าความสุขภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน สุภาไปอยู่ที่กระดุมพระแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาส มีความสุขกับการได้ใช้เงิน หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการหมุนเงิน หรือมีโอกาสหาเงินหาทองใช้มาอย่างง่ายๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเจ้าเรือนสุภาคือดาวประเภทบาปเคราะห์เขาถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเท่าไหร่นั่นเอง ก็เลยกลายเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่บ้านนะคะ ไปดูที่กรรมะ กรรมะแปลว่าอาชีพการงานหรือสิ่งที่จะก่อให้เกิดรายได้เจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ ตนุรักษ์นะคะ ก็แปลว่างานจะรักเจ้าชะตา งานที่เจ้าชะตาจะทำนั้นก็เป็นงานที่ประเภทง่ายๆ สะดวกสบาย เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานหนักนั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวศุกร์เป็นประก็ถือว่างานของเจ้าชะตาก็ไม่ค่อยจะมั่นคงนัก ถือว่าคลอนแคลน ทำบ้างไม่ทำบ้างประเภทอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขามีเงินอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ทำงานก็ได้นะคะ ทีนี้ไปดูที่ลาภะโชคลาภมรดกนะคะ เจ้าเรือนคือดาวพุธ ดาวพุธไปกุมลัคนาอยู่ก็แปลว่าโชคลาภมรดกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ เจ้าชะตาจะได้มาอย่างง่ายๆ โดยเฉพาะได้มาจากทางคุณแม่นั่นเองนะคะ วินาศคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ไปอยู่ที่ลาภะเจ้าเรือน เจ้าชะตามีโอกาสได้โชคได้ลาภเมื่อ เจ้าของ มรดก หรือจะได้มรดกก็ต่อเมื่อเจ้าของมรดกไม่อยู่แล้ว หรือมีโอกาสสูงที่เจ้าของมรดกเขาจะโอนให้ หรือมีโอกาสได้ทรัพย์สินมานั่นเอง ดวงนี้ก็ถือได้ว่าเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากๆนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการทำงานก็เหมือนกันนะคะ ด้วยเจ้าชะตาเป็นคนที่ถือว่ามีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี อาจจะเรียกว่าไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้สบายมือนั่นเอง เจ้าชะตาก็เลยอาจจะไม่ทำงาน เราไปดูตามทักษะกันนะคะ เมื่อดาวอังคารเป็นดาวอายุไปอยู่ที่กระดุมพระ ถามว่าสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงดีไหม ดาวอังคารเขาไม่เสียหาย ถือว่าเจ้าชะตาเป็นผู้มีอายุยืนนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีเมื่อไปกุมลัคนาทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ออกจะ ไม่ค่อยมีระเบียบวินัยสูงมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นกาลกินี แล้วดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของคุณพ่อก็ถือได้ว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ว่ากับคุณพ่อนั้นไม่ค่อยจะมีทัศนคติที่ถูกใจกันเท่าไหร่นะคะ ดาวจันทร์ ดาวเสาร์เป็นสี เมื่อสีไปอยู่ที่ปัตตานี เมื่ออยู่ในวัยแรกรุ่นนะคะ ก็มีโอกาสสูงมากที่เจ้าชะตาจะเป็นที่ต้องอกต้องใจของเพศตรงข้าม ก็เลยมีโอกาสหาแฟนได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเมื่อคบกันไปได้สักพักหนึ่งก็จะเกิดความเบื่อหน่ายต่อกัน หรือหลังแต่งงานไปแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายต่อกันนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสเขาเป็นมูลล้าเดิมก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากเรื่องของพี่น้องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือป้าเต้ดูพื้นดวงเดิมให้นะคะ เจ้าชะตาเกิดพ.ศ. 2538 เกิดเดือนสิงหาตอนนี้เลยเดือนเกิดมาแล้ว จึงถือว่าครบ 28 ปีเต็มนะคะ แล้วก็อายุย่าง 29 ตกภูมิดาวอังคาร มีดาวพฤหัสเป็นสีจรดาวพฤหัสมาอยู่ที่สุภะ เจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสที่จะ สำเร็จในเรื่องของสิ่งที่ตั้งใจไว้เช่นชื่อเสียงการเรียน ถ้าเจ้าชะตาต่อโทหรือเรียนหนังสือต่อนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จทำให้มีชื่อเสียง เพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ที่สุภะ ก็ถือว่าเจ้าชะตาทำอะไรก็จะได้มาแบบง่ายๆ หรือถ้ามีลูกนะคะ ก็แปลว่าปีนี้เป็นปีที่มีความสุขที่เจ้าชะตามีบุตรนั่นเองนะคะ บุตรทำให้เจ้าชะตามีความสุขดีนะคะ แล้วก็การที่ดาวเสาร์เป็น เดชจร ดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปัตตานีนะคะ ปีนี้ก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตามีความสัมพันธ์กับคู่ก็อยู่ในเชิงที่ว่าเกรงอกเกรงใจ ดาวเสาร์เขาไม่ได้จรมาทางร้าย แต่ว่ามันมาเล็งลัคนา ก็มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะ ทะเลาะกับคู่ได้ง่าย หรือมีเกณฑ์ว่าจะต้องอยู่ไกลกัน เนื่องจากว่าเกิดการทะเลาะกันนั่นเองนะคะ และช่วงไหนที่ต้องระมัดระวังก็คือตอนช่วงที่ดาวอังคารจรมาอยู่ที่ราศีกุม คือประมาณวันที่ 23 เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนั่นเองอยู่ประมาณ 30 วันเดี๋ยวเขาก็ย้ายออกแล้วนั่นเองนะคะ ดาวราหูเคยอยู่คำว่า สหัชชะนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่มรณะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงมากที่กับแฟนจะได้แยกกันอยู่ได้อยู่กันคนละที่เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนคู่แต่เขาไปอยู่ที่คำว่ามรณะก็แปลว่าพลัดพรากจากกันอยู่ไกลกันหรือเจ็บป่วย แต่ป้าเต้คิดว่าน่าจะอยู่ไกลกันนั่นเองนะคะ หรือได้เลิกร้างกับคนรักถ้าเป็นคนรักกันนะคะ ดวงนี้ ถ้าเป็นเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่ๆเราว่าไปแล้วนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรามีอะไรบ้าง เช่นถ้าถามหาสิ่งที่จะได้มาง่ายๆ ก็คือช่วงที่เดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนธันวาคมถึงประมาณกลางเดือน ปลายเดือนธันวาคมมีโอกาสสูงที่จะมีโชคมีลาภมีของฝากของกำนันนะคะ ที่คนเขาจะให้มาเพราะว่าเขามาจากเจ้าเรือนลาภะนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนธันวาจนถึงสิ้นเดือนนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภดีนั่นเองนะคะ เรื่องของสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังป้าเต้ทำนายให้แล้ว ส่วนอื่นๆคงไม่มีอะไรอะนะคะ ทีนี้ในดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยติดตาม แล้วก็ขอบคุณเจ้าของดวงที่มาร่วมในรายการ YouTube ของป้าเต้คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ